ห่วยคือเป็นแต่เมื่อยแต่ท่านนายพัน
ว้ายเมื่อยเนาะ พวกไหนบ่ใส่ชุดพ่อมาถอดออกเด้อ
ฮะ
ฮ้อนก็ฮ้อนเมื่อยก็เมื่อย
ที่
ตัวที่ได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปนี่พี่น้องเอ้ยคลิปนี่พี่น้องเอ้ยสุขแสนลำบาก ทรมานทรกรรม
นายพันสง่า
ครับผมกูว่าใจไม่หัวซาแล้วนะ
ฮ้อนเดียวบ่
เว้ย
คือเป็นตาหักแต่พอ
เสือนี่ว่าห้องแอร์บ่นี่
ฮะ
ห้องแอร์บ่นี่
เอาหมุนดูแถวตรง
ฮะ
แถวตรง นี่ซ้ายหัน นี่ซ้ายหัน
เอาซ้ายมันก็ปิ้นดากใส่กล้องทนตัว
เออก็ได้ละเอาซ้ายหัน ซ้ายหันหัวจะเสียติละ วัตยาวุฒ โอ้ขึ้นสีตีอันนี้หน่วยรบพิเศษป่ะครับนี่
หน่วยรบพิเศษ
หน่วยยังครับนี่
หน่วยซิ่ว
ฮะ
หน่วยซิ่ว
โอ้หน่วยซิ่วสัตหีบพุติสารกระดาษมันติ
โอ้ยไปสอนปลาซิ่วนั่นแจกให้หน้านี่มันสู้เมียกินนี่
ยังก่อ
สอนปลาซิ่วสอนมักตวงแม่นน้ำมูนี่
ติ
เออ
มาสู้เมียกิน
สู้เมียกินหมก
เอามาแม่นหน่วยซิ่วสัตหีบติ
โอ้ยมันปลดประจำการแล้ว
โอ้ตอนนี้70แล้ว
เว้ย68แล้ว
ติปาด ปาดคือเท่แต่พอ
ฮะ
อุ้ย มาได้เสีย อุ้ยเนาะแต่มือนั่นสิจ้างเด้อ
จ้างไปใส่
ตอนนี้ผมประจำการแล้วบ่
เออ
ว่างบ่ว่างแล้ว
ว่าง
สิพาไปเป็นหัวหน้ารปภ
หัวหน้ารปภ
อยู่เมืองพนาบุรี
โอ้ย
ให้คุณแม่เอยาพนัสากับเฮียกบะ
เออ
ได้เนาะ
ได้
กักกะละกำมันมีอีกหมองหนึ่งคือวานอนวอเตอร์
เออ
เออเดี๋ยวได้เงินเดือนปุ๊บพาไปออกรถ
ฮะ
พาไปออกรถ
ออกรถได้เต้นมาก่อนบ่
แม่น
ได้
หาเสียเลย
ดาว7 บาทเลยบ่ลูก
เต้นมาก่อนเอายศตำแหน่งจะไปเขาเลย
เอาตำแหน่งเขาไปค้ำเอาเลย
แม่นเจ้าตำแหน่งก็
ผู้พัน
ผู้พัน พันเอกสง่าบ่นี่
พันเอกสง่า
ผู้พันพิเศษบ่ เป็นเสงาบ่นี่
โอ้ยมันก็ฝากเสียพุ่นแล้วเนาะ
หันฝากเสียไปยังบัดนี้
โอ้ยกือ
กือบ่
เออ
โอ้เอ้าเข็มขัดนี่มันเป็นเข็มขัดหน่วยรบพิเศษบ่ครับนี่
ฮะ
เข็มขัดหน่วยรบพิเศษติ ติ ผู้ใดแต่งสูทให้นี่เมียติ
โอ้ยกระจัก
ฮะ
มีคนมาแต่งไห้ยังว่าห้องบอกเขามาถอดอยู่นี่
ติ โอ้ปืนนี่ปืนแต่สมัยสงครามโลกมันติ
นี่แหละสงครามโลกครั้งที่สอง
โรคเลี้ยงโรคเบาหวานนี่ติ
โรคอันนั้นไหมโรคอันโรคเก้านี่ไหม
โรคเก่าพร้อม ฝากไปถึงทีมงานโจโซเชียลด้วยสิต้องออกน้ำ
ไอ้ทีมงานโจโซเชียลท่านอองเด้อ มาเบิ่งกับรถพยังไง
พร้อมแล้วไปตำรวจแต่งเจ้านี่
เออพร้อมแล้วไปตำรวจแต่งเจ้านั่น
มือทหารแต่งด้วยมือนี่
มือทหารแต่งมือนี่
มือได้เสียเขาสากระบอก
มือได้สิเขาสากระบอก
เออ เจอกันเลย
เดี๋ยวผู้พันไปเจอ
ว่าไงจ่ามัน ยางตายออกแล้วใช่ไหม
ไปถอดเลยพอแล้วนะไม่ไหวแล้ว
ถอดดีกว่าพ่อ
เออมึงเข้าใจว่าเสือไอ้เสือแอร์บ่นี่
มันบอกมันหอนตี
เอ้ย
แถวตรง วัทยาวุธ
เอาไหม
แถวตรง วัทยาวุธ คือบอกขึ้นอาวุธพร้อม
เว้ย เว้ย
เรื่องมาเถ่านะพ่อเนาะ
มันเถ่าแล้วมันเราหลงลูก
โอ้
รถประจำการมาหลายปีแล้วเด้
เนาะโอ้เป็นหน่วยเกาะ
จะเป็นเศร้า หน่วยซิ่ว
หน่วยซิ่วคือหน่วยฝากตายเออหน่วยฝากตายเด้
เว้ยจะไปภาคตายทั้งสอนปลาซิวที่แจกไอ้หน้านี่แม่ เอาบัว สอนปลาซิวหรือมืออะไรก็มาค่อยขั้นกัดขามันตั้งแต่มันประจำการมาดีเนี่ย
เอ้าอันพ่อเป็นนายพันบ่
เออ
บัดนี้ผู้สั่งพ่อคือนายพลบ่
นายพล
แม่นนายพลหรือเมีย
พลเมีย
มีพลเมียว่าเมียสิพลบ่
เออ เพราะยัง
อ๋อยังบ่ทันสอบบ่
กูนี่สิตายเนี่ย พอกูรู้ลูกท้ายปืนกูแล้วบาดนี้ ว้าย
พอได้กูทำไม
ปืนไม่ลูกอยู่ติ
มีตัว
เอ้ามันสีกันเนี่ยเดี๋ยวพ่อเขามีลูก
โอ้ยปืนลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ลูก
ตี
ลูกในแมกกาซีนมันนี่
ตีแมกกาซีนนี่เออปืนรุ่นนี้รุ่นไหนครับนี่
รุ่นสงครามโลกครั้งที่สอง
ตี
เออ
โลกครั้งที่สามบนแผนของเขาตี
บ่ได้ไปแล้ว
เลี้ยงเบาหวานขึ้นตี
บ่แม้นโรคเก่าแลนเขาบ่ได้
เอาเริ่มถามเคยไปผ่านสงครามมาใส่มาเนี่ย
ฮะ
เคยผ่านสมัยสงครามคอมมิวนิสต์กันยวนมันพระนาแก่ได้ไปวะ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
เออ
เป็นก็บ่ได้ไป
โอ้ยเฮ็ดข่วงเฮ็ดอาหารเขาเนาะ
อ๋อเป็นอยู่อาหาร
เออโรค
เป็นอยู่ฝ่ายครัวติ
เออ
ปาดเป็นพ่อครัวแล้วใครทหารบ่ดิ
เออ
ปื้ยพี่น้องอีหลีนี่ติ
เออ
เออเขาเลยบ่ให้ไป
เขาบ่ให้ไปว่าเฮ็ดเตรียมเฮ็ดกับเขาวอย่างเดียวเลยเจ้า
แต่ละมื้อให้กับเขายังสู้กิน
เออฮะ
แต่ละมื้อให้กับเขายังสู้กิน
โอ้ยก็ต้มไก่ใส่แบบเขียบ
โอ้สูตรปางาเลยนี่
เออ
โอ้พันตอนก้อนเนี่ยตำแหน่งได้ก็ตอนก้อนนี่
ตำกันนะบ่
เออยศไหนยศไหน
ยศไอ้อีหยังก็ละจ้าขึ้นละขึ้นเลยอันนั้นน่ะ
อ๋อเป็นจ้า
เออ
อ๋อตะก้อนนี่จ้อยติ
จ้อยแล้ว
จ้อยบ่
เออ
อ๋อจ้อยบัดอยู่ครัว
อยู่ครัวมันละอ้วนกิน
อ๋อแสดงว่า
เศร้าเด้
ขอฮู้แล้วจะเป็นทหารหยังพอ
ฮะ
ขอฮู้แล้วจะเป็นทหารหยัง ทหารลาบ
ทหารลาบบ่เออแม่น
เพราะว่าแต่ละมื้อมีเมนูลาบพร้อมติ
เออลาบหมดแล้วเทิงลาบเทิงก้อยแล้วลูก
โอ้บัดนี้อยู่ครัวเขาบ่ได้จับผู้นั้นเทื่อ
บ่ได้จับจักเทื่อ
จับแต่หยังก็ได้ครัวน่ะ
มีดนี่แล้วก็บางตอนนี่แล้ว
กับตะหลิวนี่ติ
เออ
อ๋อซิมแน่ซิมนั่นซิมแน่
เออซิมหมอนั่นแหละก็ซิมเห็นแล้วก็ซิมถาเขา
อ้วนเลย
มันก็อ้วนชะตัวอีผัวก็ซิมมาเศร้าเนาะ
เอออันสมัยสงครามอันคอมมิวนิสต์ก็บ่ได้ไปรบกับเขา
บ่
อันกับผู้พันบัวผู้พันบัวอันเป็นผัวอันยะรัตนานี่ก็ไปนำกันบ่บ่
บ่เป็นรุ่นน้องเพิ่นปีนึง
อ๋อรุ่นปีนึง
เออ
อ๋อแต่ละนี่รบเป็นบ่
รบเล่าเลยออก
อ๋อถอยถอยนะถอยนะถอยนะผมเห็นพี่น้องเพิ่นรบเป็นบ่
เพิ่นรบอันนั้น
เออเจ้ายังว่าได้ลาบ
พ่อก็ลาบแล้วก็ก้อยแล้ว
อยู่ฝ่ายครัวเขากิน
ให้เขากิน
ซิมเอาซิมเอาซิมเอาไข่ขึ้นไข่ขึ้นติ
มันสิบอกถ่ายพออยู่ที่คง
คือได้ยินข่าวว่างวดหนึงก็สิไปล้มเขาแต่เขาบ่ให้ไปติ
ไว้ไปแล้วเขา
เป็นหยัง
ท้องไงโพดเขาบ่แล่นบ่ได้
ท้องใหญ่ โอ้
ย่านลบลูกปืนลูกระเบิดบ่ทัน
โอ้สุดนี่ตั้งแต่สมัยตะกี้พุ่นบ่
สักกี่คุณแล้วนี่
ก็เลยรื้อฟื้นกันมา
เออ
โง่ผู้พันสง่า
ผู้พันสง่า
ตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งไหมล่ะไป เป็นหยัง
เปลี่ยนแล้ว
เนี่ยก็พันอีก
ไงก็พัน
เนี่ยก็พ้นอีก
เออ
เป็นหยังครับ
คือ
คือ
เออ
เอกบ่
คือโท
คือโท
เออคือโทคือเอกคือเอกล่าสุดคือเอก
โอ้ โอ้ ขึ้นเอกแล้ว
เออ
ไผแต่งตั้งให้นี่
ฮะ
ไผแต่งตั้งให้
เมีย
เมีย
เออ
เป็นนายซิ่วว่าซั่นเถอะ
หน่วยซิ่ว
โอ้ยพี่น้องหมุนในพี่น้องหมุนในพี่น้องเบิ่งโอ้ยพี่น้องครับมาคือสบานนี่ โอ้เนาะเป็นแต่ไทยหน้าเก่งเนาะพอเนาะ
กระไถสัตตัว
เป็นไอ้ซิ่วได้บ่ล่ะเป็นส่วนผสมของซิ่วให้เมียกิน
ก็ได้สัตตัว
เนาะครับครับ
บ่ได้ก็จังไหนมันก็ต้องให้เขามันได้เด้กันเมื่อผู้ไอ้นายพ้นสั่งเนาะ
นายพ่นนี่นายพ่นพ่นอากาศนี่บ่
พ้นเมียห่วย
เฮ้
พ้นเมีย
เมีย
เออ
ซื้อพ่น
เออ
โอ้
เราซื้อพ้นยังวะ
โอ้พ่นละเมีย
พ้นละเมีย
โอ้เนาะคือตาหักคือตะมูตะมีดิท่าเนาะ
สั่งไปทางไหนมันก็ได้ไปได้กันเมียสั่ง
อาชาวบ้านเฮืองเมืองเฮามันสิเลือบ่สงบสิบ่ได้สิได้เข้ากรมอีกบ่นี่เขาเอิ้นมาดูนี่รุ่น70ปีนี่
โอ้ยเขาบ่เอิญดอกเขาเว้นยังเก่งก็ไปปัด ค่ายเขา
แม่นบ่ ระดับ คือระดับได้พันสง่าบุญแม่
ในเมื่อเพิ่นเรียกเขาก็ต้องไปเด้
เอาเมื่อมีสงครามรบข้อกับบ่สิบ่ได้ไป อันซอยเขาวางแผนนั่นติ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นมา
โอ้ บ่ต้องไปนะพอเนาะ
บ่ต้องไปดอกเมื่อย
ไปเนาะ
พ่อซะแน่
ไม่หยังล่ะ
เมื่อย
เมื่อยติ
ยังอีกเงินบ่
ยัง
ยังสิซออยู่บ่
เออ
เอาผ้ามาแม่จาน
แต่จะมาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จานเอาผ้ามาบัดนี้เร็ว
ถอดชุดให้เรา
อุ้ย
มาถอดชุดบัดนี้ครับ
ดู
โอ้ย
การถอดชุดของท่านผู้พันนะครับ พี่น้องครับกลัวเสด็จแต่ละคลิปพี่น้องเอ้ยนะฮะคุณนะยางตายเอาแล้วพี่น้อง นี่ อุ้ยปิด
ถือไว้ก่อน
เป้าเดี๋ยววันนกหวีดนี่หันหน้ามาดู เบิ่งหลายจังมักมักนกหวีดยังสีแดงเนาะ นี่
เศร้าอีก
ยังบ่เศร้าอีก
ผัดบอกเป้าเฮ็ดหยังสั่น
เออ เอาโอเค อุ้ยอันนายพ่นสงงีไปเถอะนายพ่นสงงี
แต่พอช่วงนี้เพิ่นไปว่าราชการอยู่
โอ้แล้วแต่นายพ่นสง่า
ครับ
โอ้พี่น้องครับผม
นี่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยยางตายออกพุ่นน่ะ
เบิ่งเหงือ
บ่แม่นเหงื่อเด้อครับ
เบิ่งเหงือเบิ่งเหงือ
ยางตายออก
ใส่ยัก30,000สิบ่จอยซะบ่ละพอ
เหรอ มันก็สิบ่จ้อยแล้วมันก็มันสิแล้วไปเผานั่นแล้ว
เอาเดินมาหน้าถอยหลังถอยหลังดูเบิ่งดูนี่เบิ่งดูตะกอนเขาเป็นนักมวยบ่หันหน้ามาหนึ่งสอง เฮ้ยนี่ครับกังฟูครับศิษย์เส้าหลินครับอันนี้เสาอีหลีครับผม ยกครับต่อยครับนี่คือเทควันโดครับเตะดูหนึ่งสอง เตะมาพี่หนึ่งสอง นี่
โอ้ยเมื่อย